Yes! Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on! Ah! Yes! Yes!
ขอบคุณ คือคำกระจับความคำเดียว ที่ผมอยากบอกกับคุณผู้ชมจริงๆ ขอบคุณมากครับสำหรับ 1,000 Subscriber ผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับ ผม Mr.Horrific หรือเรียกผมว่าอาร์มก็ได้ครับ ผมเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่ง ที่ชื่นชอบวิดีโอเกม หรือสื่อบันเทิงต่างๆ เช่นภาพยนตร์หรืออนิเมะต่างๆ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยผมจะชอบวิดีโอเกมเป็นสัดส่วนใหญ่ครับ แล้วก็มีอีกสื่อหนึ่งนะครับที่ผมชอบดูมากที่สุด นั่นก็คือสื่อบันเทิงที่เรียกได้ว่า youtuber หรือคนไทยจะเรียกกันว่านักแคสเกมนะครับ อย่างผมเนี่ยก็จะดูพวก Leo Power Blast Lawbreaker หรือพี่ออยนั่นเอง b e r i f e r Hardlocker หรือตำนานหลายๆคนมากมายที่ผมได้ดูไป สมัยก่อนนะครับผมก็มีความคิดเหมือนกันนะว่าผมอยากที่จะเป็นเหมือนพวกเขา แต่ณตอนนั้นเนี่ยผมก็นั่นแหละครับ ก็ไม่มีใจกล้ามากพอที่จะเป็นอะไรอย่างนั้นได้ ก็เลยปล่อยผ่านไปครับ จนกระทั่งผ่านไป 10 ปีกว่าครับ ผมก็ได้มีความกล้าและแรงบันดาลใจมากพอที่จะอยากที่จะเป็น youtuber ครับ ใช่ผมอยากจะเป็น youtuber อยากที่จะมีชื่อเสียงและเป็นที่กล่าวถึงของผู้คนนะครับ ผมบอกอย่างไม่อายเลย เพราะว่านี่คือสิ่งที่ผมต้องการจริงๆ คุณผู้ชมทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เนี่ยอาจจะสังเกตนะครับว่าผมเล่นเป็นแนว walkthrough หรือนักแคสเกมอยู่ช่วงแรกๆนะครับ เล่นเกมอะไรแบบนี้ไปก่อนนะ เพราะเอาตรงนะ มันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้ว <laughs> และผมก็แปลอังกฤษได้ค่อนข้างโอเคอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะทำได้ แต่พอเวลาผ่านไปปีกว่ามั้ง ผมก็รู้สึกว่า burnout ครับ ผมรู้สึก burnout อย่างแรกเลยคือ burnout ผมก็เลยคิดจะเปลี่ยนแนวทางในการทำคลิป อย่างที่สองเลยก็คือปัญหาเรื่องการเงินครับ ผมไม่มีเงินมากพอที่จะไปซื้อเกมที่ออกใหม่อย่างรัวๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมนอกกระแสหรือเกมในกระแส ก็ไม่สามารถซื้อได้หมดทุกเกมนะทำให้ผมคิดว่าผมอยากจะเปลี่ยนแนวทางใหม่ เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่ผมชื่นชอบเหมือนกัน นั่นคือการทำวิดีโอ essay หรือวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆในสื่อบันเทิงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือเกม แรงบันดาลใจก็มาจาก The Codex ละมั้ง แล้วก็อีกหลายๆช่องที่ผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูอะไรบ่อยๆ แต่ว่าผมก็ชอบแนวๆนี้เหมือนกันครับ ของฝรั่งผมก็ดูด้วยนะและเรื่องอะไรแบบนี้ผมก็ชอบตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าลองทำดูดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือพวกปีศาจวิทยานะครับ เป็นโปรเจกต์แรกๆที่ผมลองทำดู แล้วก็คิดว่าผมก็โอเคนะ ก็มีคนมาสนใจพอสมควร นี่คือสิ่งที่ผมต้องการก็คือคนที่มาสนใจมา comment section มาติชมแนะนำพูดถึง หรือพูดถึงเรื่องที่ผมทำอยู่อ่ะ ผมชื่นชอบในส่วนนี้มากครับ ผมต้องการอะไรแบบนี้เว้ย และทีนี้เนี่ยผมก็ลองเปลี่ยนแนวใหม่เป็นแนว วิดีโอ essay นะครับ เป็นการวิเคราะห์เกมต่างๆ อย่างเช่น Forever Winter ที่ผมทำไป ก็กระแสก็เรียกได้ว่า เกินคาดผมมากเลยนะ คนมาดูเป็น30,000กว่าคน ผมก็แบบ เอ้ย เป็นไปได้ไงวะอะไรอย่างงี้ <laughs> ผมก็ไม่คิดเลยนะว่าคนจะมาดูเยอะขนาดนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมอินดี้ก็ตาม แต่คนดูเยอะมากเลย เออ ตกใจเหมือนกัน ผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆสำหรับผู้ชมที่มาติเตียน แนะนำ ให้คำแนะนำแล้วก็ สนใจในโปรเจกต์ที่ผมทำอยู่อย่าง Forever Winter นะครับ อันนั้นคือโปรเจกต์ที่ผมพอใจมากๆ ขอบคุณจริงๆครับ ผมสัญญาว่าผมจะนำมาปรับใช้และพัฒนาผลงานต่อไปนะ คุณจะสังเกตได้ว่าอีก 2 คลิปเนี่ยที่ผมทำล่าสุดผมอาจจะคุณภาพผมอาจจะต่ำลงไปมาก เพราะว่าผม ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเท่าไหร่นะครับ ก็อยากทำไปอะไรอย่างนี้ ไว้วันหลังอาจจะเอารีเมคอีกทีอะไรอย่างนี้นะครับเผื่อแบบมีโอกาสนะครับ ก็จะมาทำใหม่ ณ ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะพูดถึงโปรเจกต์ต่อไปครับ โปรเจกต์ต่อไปนี้ก็จะเป็นเกมที่ผมอยากจะมาวิเคราะห์หรือทำวิดีโอ essay ขึ้นมาครับ เป็นเกมที่ผมอยากจะทำให้จริงจังมากขึ้น และอยากให้คุณผู้ชมเนี่ย enjoy และ รู้ในสิ่งที่ไม่รู้มาก่อนให้ได้มากที่สุดนะครับ ผมก็ ตั้งใจทำมากนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบอกก่อนนะครับว่า ผมขออนุญาตนะ ขออนุญาตให้คุณผู้ชมเนี่ยอดทนรอหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับการทำคลิปนี้เพราะมันอาจจะนานมากเลยนะ อาจจะผมให้เวลาเลยสัก 2-3 สัปดาห์ในการทำนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องแบ่งเวลาชีวิตผมด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องใช้เวลาหน่อย ก็ต้องขออภัยจริงๆสำหรับความล่าช้านะ แต่ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทิ้งช่องไปไหนแน่นอนครับ เพราะว่าจะมีคุณผู้ชมหลายๆคนรอดูผมอยู่ ผมซาบซึ้งจริงๆครับ มาพูดถึงเป้าหมายกันบ้างนะครับ เป้าหมายต่อไปที่ผมอยากจะทำก็คือ ผมอยากจะมี 10,000 subscriber ครับ ใช่ครับ <laughs> เป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างสูงมากนะครับสำหรับ 10,000 คน subscriber โอ้โห ผมเรียกเลยว่าถ้าถึงอย่างนั้นเนี่ย ผมจะคิดว่าประสบความสำเร็จไปหน่อยหนึ่งละ และที่ผมบอกมาเนี่ย ที่ว่าผมอยากจะดัง อยากจะเป็นที่รู้จักเนี่ย เพราะว่าผมต้องการไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย ในการทำความฝันอย่างหนึ่งครับ ผมยังไม่บอกนะครับว่าเป็นความฝันอะไร แต่เดี๋ยวคุณจะได้รู้เองนะครับว่าเป็นความฝันอะไรถ้าผมทำสำเร็จนะ <laughs> ยังไงก็ตามเนี่ย ก็ต้องรอดูกันไป ณ ตอนนี้ ณ ปัจจุบันนี้ผมก็จะทำให้ ดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆโปรเจกต์ที่ผมจะทำ ก็ต้องขอขอบคุณอีกทีนะครับสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูกันเข้ามาติดตามกัน ผมจะพัฒนาผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในโปรเจกต์หน้า สวัสดีครับ ผม Horrific